ออฟนะคะแม่
อันนี้ก็เหยื่อ
สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
แม่ออฟในถูกบังคับให้ซอยหรือว่าตั้งใจซอยเอง
มาดูแม่ผู้ใหญ่ทำอะไรคะนี่
อ๋อ ก็ไม่ได้ถูกบังคับหรอกค่ะ
หรือว่าลุงจิมบังคับให้ซอย
<laughs> ถ้าบังคับแม่ผู้ใหญ่ไม่ทำถ้าไม่ได้ตั้งใจ
แม่ผู้ใหญ่จะทำอะไรคะนี่
ทำดู บังคับให้มาซอยตากแดดเนี่ย
โอ้ยอันนี้คือเป็นหยังเนาะบัดนี้คือแข็งแท้บัดนี้
มันแข็งเพราะว่าเขาฟิตเขาฟิตแข็ง
มันสีออกอยู่บ่ล่ะ
หักเอาก็ตบเลย
หักออกเลยว่าซาปาน
อืม
โอ้
มันแข็ง
มันสีบ่เพ่เบิดบ่
อืมตับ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 
แม่ผู้ใหญ่สิเฮ็ดอีหยังคะนี่
อ้าวเดี๋ยวจะไปหาปลาที่สระ
ตับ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 
อ๋อ ไปหาปลาต้องเอาอันนี้บ่
ค่ะ เพราะว่าลุงจิมจะเอาเป็นเหยื่อไง
เป็นเหยื่อ ลงทุนไปซื้อที่เต่างอยนั่นนะคะ
อันนี้ครึ่งหนึ่งก็ได้นี่นี่นี่
โอ้โฮ
ให้สะพานไปซื้อที่เต่างอยนู่นนะคะ
แบบนี้ แต่มันจะได้ผลไหมล่ะ
เอ้ยอย่าไปซื้อ
เอาอาหารดีให้แท้เนาะ
แล้วแกบอกว่าไม่เอาไส้เดือนแกจะเอาแบบนี้
อุ๊ย หย่อนลงไปมันก็สิกินแล้วอาหารดีปานนี้เนาะ
ก็น่าจะกิน
แต่เบ็ดเอาเบ็ดฝรั่งเหรอหรือว่าเบ็ดธรรมดา
อือ
ไม่รู้ก็เบ็ดอะไร
เรา
นี่นะคะ ก็อาหารดีแบบนี้ โอ้โฮ ปลาที่ไหนจะไม่กิน มันก็ต้องกินอยู่แล้วแหละ
นี่ให้มาซอยตากแดดนี่นะคะ
เออซอยแล้วถ่ายหรือยังล่ะ
อู้นแดดอืม
อยู่กลางแดด
คุณไปถ่ายหมาเชยบอกก็มาซอยแล้วก็
แม่แม่ย่าทะซอยได้สนี่
<laughs> อ่ะเขาจะเสร็จแล้วเด้อพอเลยเด้อ
นี่นะคะ
ไปหาทายหมาอยู่
อาหาร อาหารปลานะคะ นี่อาหารปลา โอ๊ย
ไปซิดมื้อนี้บ่ครับเป็ดอะ
เออจ้าสักวันนี้ก็ไปแล้วนี่โอ้ไป
จ้า โอ้เนาะมันลงโอ้ลงเดี๋ยวพ่อจะเปลี่ยนเสื้อก่อน
อาบน้ำบางยาเลย
ไม่ต้องลงได้ง่อยแต่ฟังนะมาลูกเอาอันนี้เป็นหนังก็ได้
ว่าแต่ฟังคิดเอาคิดเอาบ่
อืม
สิได้ปิ้งบ่ล่ะ
โอ้ปีงแล้วลูกเต่าไปย่างเลย
ปลาอัน ปลาเพนปลาดุกบ่หรือปลาตะเพียน
ปลาดุกค่ะไม่มีตะเพียน
โอ้ยถ้าปลาดุกน่ะมีทุมี
เรียกใครได้
ใส่หลางใดก็สิถูกหลางนั่นแหละปลาดุกน่ะ
เอาเป็นคู่เอาเป็นคู่นู่นก็ได้มั้ง
ค่ะ ถ้าอาหารดีแบบนี้แฮ่งคักลุงจิม
อะไรครับ
เจ้าสิเอาหยังไปใส่บัดนี้
คอยจะเอาคอยจะเอาคอยสิถ้าใช้ปากเราก็มุดลงไปในน้ำ
บ่แม่น
จะเอากี่ตัวคะลุงจิม
<laughs>
เจ้าสิเอาหมดสระก็หมดคันเอาอาหารดีแบบ
อันนี้อันนี้ก็จะได้คู่หนึ่งแล้วนะหนูว่าเนี่ย
แม่
จะได้เป็นคู่แล้ว
นี้น่ะ
อะไรแม่
เอาอีกพวงหนึ่งก็พอ
ว่าถ้าเอาอาหารดีแบบนี้ไปให้มันน่ะหมดคู่
แม่ แม่อย่าทำ
หมดสระก็หมดปลานั่น
อ่าได้แล้วครับได้อยู่ได้อยู่
<laughs> พอดีอะไรเงี้ย
<laughs> ระวังมีดเลยแม่เอาตับผมบอกเอาตับ
เอาตับก็ได้เยอะแล้วนี่คะ
เออเอาไว้นั่นแหละตัวนั้นน่ะเอาตับมันเอาแต่ตับ
อืม
เอาแต่ตับ
เอาแต่ตับ
โอ้ยตับ
ตับตับ
ตับ
ปลา
เพิ่นก็
ตับอืม
ดุกกินตับเนาะ
กระดูกกินตับคนกินค้นคนกินกระดูก
โอ ยเนาะ
อืม
ชมรมสูงวัย
<laughs> ชมรมสูงวัย <laughs>
<laughs> ป้าดาสูงวัยแล้วเหรอเห็นมีคนเขาบอกว่าเจ้าสูงวัยแล้ว
ค่ะ สูงวัยแล้วค่ะ
สูงวัย
ก็
ส
ค่ะ
ถูกต้องโอ้พูดถูกแล้ว
ว
อืม
อันนั้นมันใช่ตับเหรือแม่
ถูกแล้ว
ใช่
บอก
ตับนั่นแหละโอ้ยเจ้า
อ่ะ
นั่นแหละสูงวัยจริงๆอ่ะ
เสร็จแล้ว
เป๊กเป๊กเลย วายเสียงเหียงเสียงเหียง
เออ ซอยโลดแม่ซอยละนั่นแหละได้กำมือแม่ทั้งหมดนี่แหละพอเลย
กำลังซอยอยู่ค่ะ
วาย
เอาลูกจิม
ไปไปชงกาแฟมาให้แม่หน่อยไป
ลืมถาม
นะถามว่า
กล้องหายได้คืนหรือยังคะ
โอ้ยขอว่าขอสิบ่เว้าเรื่องกล้องแล้วเออ
ถามอีกแล้ว
อ้าว
บ่เว้าดอก
ได้เท้าไรบา
เพราะว่าบ่
เจ้าสิซื้อให้คอยบ่
ดาจ้ะ
บ่ ข้อยบ่มีเงินปานนั้นดอก
แน่ ถ้าฉันบ่ต้องถาม
ข้อยบ่มีปัญญาค่ะ
นั่นน่ะไอ้ปานก็สิถามอีกแล้ว
บ่ค่อยจะบอกว่าค่อยบ่รู้เรื่องหยัง
เออคอยนอนนะ
อืมค่อยนอนนา
โอ้ โอ้ยนิกกี้บอกมันว่า
กี้เมื่อกี้ตับบิ๊กเนี่ย
เออแม่
อันนี้ไปตกปลาพี่
แม่ แม่ถ้าซอยหมดนี่แม่จะเหนื่อยไหม
ตกปลาอยู่นานาแม่ผู้ใหญ่
ไม่เหนื่อย
ใครจะไปซอยหมด
เออ
โอ้ยนี่ก็ได้สองคู่ถังแล้วนะแม่ใหญ่
ไปซอยหมดแล้วก็ ไม่ซอยหมดก็จะทำให้นิกกี้กินด้วยเลย
หืมนี่กี้กินเป็นยวงเลย
ไม่จำเป็นต้องซอยนิกกี้นะ
ซอย
ต้มสุกแล้วก็เรามาขยำเล่ย
ใช เอาเป็นพวงอ่ะดีแล้ว
เออ ไม่ต้องซอย แค่สุกแล้วมันก็
แค่ถูกก็ขยำก็แตกแล้ว
จะให้หนูซอยก็ซอยได้ค่ะ
โอเคเลย
โอเคโอเค จะซอยให้มา
อ๋อซอยจุนะครับ
ไว้ อันก็ไล่กันสิกินจุแล้วบ่บ่แม่น
กระเทินได้บ่าย
ตับ
บ่อี
แล้วก็บ่ายซะดอก
ไก่บ่
โอ
บายโลดบาย้โลด
ยเนาะ มันบ่แม่นแนวสิกินจุเด้อ
ตับไก่บ่
อันนี้นั่นน่ะ
ตับตับไก่บ่
จ้ามันบ่แม่นเนื้อ
อันนี้จะไปตกปลา
ซอยเล็กไหมให้นิกกี้หัน
อ่าเดี๋ยวผมต้องดูตอนมันก่อนแม่
นี่คุณลูกกี้นะ
มันแข็ง
หลักปุ้ย
นั่นแหละเป็นโคโลเคเลนั่นแหละแม่นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ได้แล้วนะไม่ต้องซ้อยอีกแล้ว
โอ้ย มันน้อยแล้วแม่ใหญ่
โอ้ยจะสิซอยเฮ็ดหยังซะ
ตับไก่นะ
เออเนาะต้มหมดพวงน่ะก็ได้
ต้องซอยดอก
ต้มเลยซะนะ
ฮะ
ต้มแล้วแล้ว
ต้มโดนแล้ว
แล้วก็แบ่งไว้ใส่ตู้เย็นอย่าให้กินหมดนะ เป็นโลนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะลุงจิมจะไปตกเบ็ดนะคะ
อ๋อจะจะให้แบ่งไว้เหรอคะลูกกินนี่จักโลก็ได้นี่
ไปตกปลานะคะที่บ่อปลาของแม่ผู้ใหญ่นะคะ
อืมซ้ำนี่บ่เฮ็ดไงปานใด
รอ
เรามาลุ้นกันว่าจะได้เยอะไหม คงจะได้เยอะแน่นอนค่ะ เพราะว่าอาหารอย่างดีนะคะ สันยอด สุดยอดเลยนะคะ
อ่า ผมนึกถึงตอนที่ว่าเราจะไปเที่ยวกันนั่นนี่แม่ เราจะพาไปเที่ยว
เที่ยวไหนคะ
ไปตั้งแคมป์ไง ไปไหม นี่ไปตั้งแคมป์นี่ไปอย่างนี้เลย ยกแบบนี้ไปแล้วก็ไปนั่งอยู่ในป่าแล้วไปทำกับข้าวกินโอ้ย
อ๋อ ไปไหมล่ะลุงจิม
เนาะไอ้นั่นนะแก้งกอกนะ
อุ้ยข่อย
ไปไหม
ข่อยแห้งเห็นสุดยอดก็หั่นอีก
อยู่ไสอีก
มี
อยู่ไสล่ะ
ไปบ่ล่ะ
ไป ป้าดาจะชวนผมไปไหนล่ะ
อุ้ย ก็ไปแบบมันที่ร่มรื่นไง
อยู่ไหนล่ะร่มรื่น
ก็อยู่ที่แก้งกอก แต่มันอยู่ข้างบนแก้งกอกไง
นั่นแหละพาไปนะ